สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาการสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ 82 นะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ แล้วก็ฝากกดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเป็นบ้านเลเวล9อยู่เนาะ แล้วก็กำลังอัปเกรด การป้องกันต่อไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะฮะ ตอนนี้กำลังอัปเกรดฮีโร่ทั้ง2ตัวนะ เพื่อให้ขึ้นเป็นเลเวล30 เหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้เอามาปล้นเลยนะ ช่วงนี้ผมเน้นที่จะปล้นทรัพยากรเตรียมไว้นะ น้ำดำนะ เตรียมไว้เดี๋ยวพอ King Queen เสร็จก็จะมาอัพมันต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะ ส่วน โรงวิจัยนะผม ทดลองทหารเกือบตันหมดแล้วเนาะตอนนี้เหลือแค่ Archer Queen กับ Barbarian นะ เดี๋ยวก็น่าจะตันแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะใช้ เหรียญปล้นสะดมนะในการซื้อน้ำยาวิจัยนะ อีก 15 ชั่วโมงจะรีมานะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ซื้อน้ำยาวิจัยแล้วนะ ช่วงนี้เดี๋ยวอาจจะมาใช้ซื้อพวกทรัพยากรของบ้านกลางคืนนะ เพื่อเอามาอัปเกรดบ้านกลางคืนเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะ หรือว่าจะ ซื้อพวก อันนี้นะที่มันใช้ เหรียญปล้นสะดมแค่100เหรียญนะ พวกน้ำยาขวดละ100นะ เอามาขายแป้งเป็นเพชร ขวดละ10เม็ดนะ เพื่อเดี๋ยวอาจจะเก็บไว้ซื้อแปลนนะ ซื้อปลดล็อกฐานทัพสงครามนะ เดี๋ยวเพื่อเราจะ มาไว้จัดฐานไว้ปรับเปลี่ยนตอนวอลได้นะ อันนี้ผมก็จะวอลนะ ยังคงใช้สูตรเดิมนะ เป็น สูตรที่เคยเล่นๆมานะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ผมจะเอามาโจมตีนะ ก็คาดหวังที่2ดาวนะ อาจจะไม่ได้คาดหวัง3ดาว เพราะว่าผู้กล้าอัพอยู่เนาะ เดี๋ยวดูนะว่าบ้านผมเป็นหลังที่ 18 นะ เดี๋ยวผมจะตีตรงหลังก็คือหลังที่ 18 นะครับ โอเค เป็นบ้านเลเวล9นะ แปลนนี้เนาะ ก็ป้อมเขาไม่ค่อยตันมากเท่าไหร่นะ จะเข้าทางไหนดีนะ เข้าทางด้านที่มีปราสาทแคนก็ได้นะ ผมจะเข้าทางด้านขวาล่างแล้วกัน โอเค โจมตีไปเลยนะ ก็อาจจะไม่ได้เน้นเอา3ดาวเนาะ เพราะว่าผู้กล้าไม่มีมันโอกาสที่มันจะได้2ดาวก็มีสูงกว่า3ดาวนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปนะ ตามที่เราเคยลงปกติ โอเค นักระเบิดกำแพงตามเข้าไป สโลไปที่มังกรแช่สักหน่อย โอเค เดี๋ยวลงยากระโดดเข้าไปตรงนี้ ลงยาม่วงไปที่บ้านนะครับ โอเคนะ นี่บ้านก็แตกมานะ เราก็ได้2ดาวชัวร์ๆนะ สำหรับการโจมตีที่สุดนี้นะ ก็ใช้ Wizard หรือพ่อมดในการกำจัดทหารแคลนนะ มีทหารแคลนออกมา แล้วก็ใช้น้ำยา พิษลงไปนะ สโลมานิดหน่อย แล้วก็น้ำยาแช่แข็งไปเหมือนเดิมเนาะ แล้วเราก็จะกระโดดเข้าไปด้านในนะ ผมจะไม่ได้ใช้น้ำยาแผ่นดินไหว4ขวดนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นยากระโดด1ขวดกับยาม่วง1ขวดแทนนะ รู้สึกว่าถ้าเอาแผ่นดินไหวมา4ขวดเลย มันค่อนข้างที่จะกินเนื้อที่มากเกินไปนะ แต่ถ้ามีฮีโร่นะ อย่าง Barbarian King หรือ Archer Queen ก็อาจจะใช้น้ำยาแผ่นดินไหวก็ได้นะครับ นี่ก็ได้3ดาวมานะ เนื่องจากเขาเป็นแปลนที่ไม่ตันเนาะ ก็เลยโอกาส3ดาวมันก็มีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมา replay สักหน่อยนะว่าผมโจมตียังไงนะ ก็อาจจะเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเพื่อนๆอาจจะเพิ่งมารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายนะ ก่อนอื่นผมจะเลือกเข้าด้านที่มีปราสาทแคนอยู่ไม่ลึกเกินไปนะ เพื่อเดี๋ยวให้ปราสาทแคนออกมาแล้วจะใช้พ่อมดในการกำจัดนะครับ ก่อนหน้านั้นผมจะลงโกเลมเป็นหน้ากระดานไป2ตัวนะ เป็นตัวแท้งนะ เนี้ยลงไปหน้ากระดานให้มันค่อนข้างอยู่ห่างกันนิดนึงนะ ให้มันครอบคลุมป้อมการป้องกันทั้งหมดนะ เพื่อให้พ่อมดเราไม่ได้โดน damage จากป้อมป้องกันนะ แล้วผมจะลงพ่อมด ลงไปตามโกเลมฝั่งละ4ตัวนะ โดยลงไปหน้ากระดานให้มันครอบคลุมสิ่งก่อสร้างนะ เนื่องจากผมจะใช้ Wizard นะครับในการ ทำลายสิ่งก่อสร้างรอบๆนะ เพื่อเจาะให้วันคิลี่ขวานเราเข้าไปตรงกลางนั่นเองนะ เนี้ยก่อนอื่นผมจะลงนักระเบิดกำแพงเจาะเข้าไปนะ โดยผมจะไม่ได้ลงหมดทีเดียวนะ ผมจะเลือกลง1ตัวเสมอเพื่อเข้าไปเช็คพวกกับดักระเบิดนะ หรือสปริงกับดักสปริงต่างๆนะ แล้วก็จะลงอีก5ตัวตามเข้าไปนะ เพื่อให้มันชัวร์นะว่าเราจะเจาะกำแพงด้านนอกแตกอย่างแน่นอนนะ จากนั้นก็ลงปลาหินเข้าไปนะ แล้วเดี๋ยวผมจะลง วันที่ตามไปแหละ แต่ตอนนี้ผมเห็นว่ามังกรเขาออกมาตรงนี้แล้วก็เลยลงน้ำยาพิษสโลไปสักหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะลงน้ำยาแช่แข็งแช่ไปนะ แล้วก็ลงน้ำยาม่วงตรงนี้นะ เพื่อให้กองทัพเราเข้าไปนะ แล้วก็ได้รับผลยาม่วง แล้วก็ให้ Wizard หรือพ่อมดเราได้รับผลไปด้วยนะ ก็ตรงนี้อาจจะมันเสียเวลาในการกำจัดปราสาทแคนนิดนึงนะ เพราะว่าพ่อมดผมไม่ได้เข้าวงน้ำยาม่วงนะ แต่ถ้ามี Archer Queen มานะการกำจัดปราสาทแคนก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากนะ จากนั้นผมลงน้ำยากระโดดเข้าไปตรงนี้นะ เข้าไปตรงที่จะเข้าบ้านนะ แล้วก็ลงยาฮิลไปนะ แล้วเดี๋ยวยาม่วงขวดสุดท้ายผมก็จะลงที่บ้านนั่นเองนะ ก็จบไปนะสำหรับการโจมตีมีคร่าวๆประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูได้นะสำหรับสูตรนี้ก็โอเคอยู่นะ ผมโจมตี3ดาวโดยไม่มี ฮีโร่มาได้หลายครั้งแล้วเนาะ แต่เนื่องจากนะแปลนที่ผมโจมตีค่อนข้างเป็นแปลนที่มันไม่ตันนะ ถ้าเป็นแปลนตันก็อาจจะ ไม่ได้3ดาวนะ แต่ได้2ดาวชัวร์ๆนะ เดี๋ยวผมจะมาโจมตีอีกสักดาบหนึ่งนะ เดี๋ยวขอทหารก่อนนะ ก็ยังไงนะ อย่าลืมกดติดตามช่องหน่อยนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ อ๋อ ส่งไม่ทันนะ มี สมาชิกในแคลนนะ เป็นฟลุกนะ IDDRB นะ เขาส่งไวมากนะเนี่ย ผมสลับไปไม่เคยส่งทันนะสำหรับแคนนี้นะ เขาก็ว่างจัดนะ มาส่งให้ตลอดเลยครับ เดี๋ยวผมดาบที่2ผมจะโจมตีเดี๋ยวขอเช็คทหารก่อนโอเคครบพร้อมหมดนะก็เดี๋ยวอาจจะมาซ้ำบ้านนะ บ้านหลังล่างๆโดนตีหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวสอดแนมหลังนี้นะ เป็นบ้านเลเวล8นะเดี๋ยวข้ามไปแล้วกันไม่เอานะไปโจมตีบ้าน9ดีกว่านะ ก็ส่วนใหญ่บ้านที่มีจดหมายฟรีแบบนี้เพื่อนๆอาจจะรู้กันแล้วหรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมอาจจะยังไม่รู้นะผมตั้งกฎไว้นะก็คือบ้านที่ฝั่งผมที่เปิดวอลเป็นโล่แดงไว้นะผมอาจจะนำลงนะแล้วก็ไม่ต้องมาตีนะแต่ว่าบ้านเหล่านี้จะโน้ตว่าบ้านฟรีนะก็เพื่อนๆสามารถมาตีได้นะ แต่อันนี้เป็นบ้านไม่ฟรีนะก็แย่งตีไม่ได้ถ้าแย่งตีโดนผมเตะแล้วก็แบนถาวรไม่รับเขาอีกนะกฎแคนผมคร่าวๆประมาณนี้นะผมก็จะต้องมาซ้ำบ้านที่ไม่ได้3ดาวนะก็คือหลังนี้นะนี่นะถ้าเพื่อนๆเขามาตีแล้วนะแล้วเราไม่ได้3ดาวเราสามารถมาซ้ำได้นะไม่โดนเตะนะแล้วก็บ้านพวกบ้านฟรีนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าหลังนี้แล้วกันนะหลังที่14นะ ไม่แน่ใจว่าจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับ โอเคปราสาทแคนเขาอยู่แบบนี้นะ ผมจะเข้าไปทางด้านนี้แหละเข้าทางด้านที่มีปราสาทแคนไปเลยแล้วกัน โอเคโจมตีไปเลย ลงพ่อมดเก็บขอบ ลงโกเลมไปวิเศษตามไป แล้วสโลไปเลยเราต้องกำจัดทหารแคนอย่างรวดเร็วนะตรงนี้เพราะว่า มันอยู่ค่อนข้างตื้น ปาหินเข้าไป เขาวางปราสาทแคนไว้ตื้นมันก็ไม่เป็นผลดีกับฝั่งป้องกันนะควรที่จะเอาไว้ลึกๆหน่อยเนาะ มันกำจัดง่ายเกินไปนะสำหรับปราสาทแคนที่เอา อยู่ไม่ลึกนะมันเนี่ยผมลงโกเลมไปแท้งนะแล้วก็ใช้วิเศษเข้าไปกำจัดลงน้ำยา พิษลงน้ำยาแช่แข็งแล้วก็บูท พ่อมดเราไปด้วยน้ำยาม่วงมันก็กำจัดได้เสร็จสิ้นไปเลยนะ สำหรับถ้าเราเจอปราสาทแคนที่มันอยู่ตื้นๆแบบนี้นะเราอาจจะ ไม่ต้องลงทหารเป็นตามที่ ผมลงให้ดูตอนแรกนะเราจะลงโกเลมไปก่อนนะ แล้วก็ลงวิเศษตามไปประมาณ 4-5 ตัวนะแล้วลงยาพิษยาแช่ไปที่ปราสาทแคนเขานะแล้วก็ ลงยาม่วงบูทนะให้พ่อมดเรามันกำจัดทหารแคนไปนะ รู้สึกว่ารอบนี้อาจจะไม่ได้3ดาวนะครับ แต่ว่ามีโกเลมกับ วันคิลี่เหลืออยู่พอสมควรนะแต่ว่าเดี๋ยววันคิลี่มันจะ เดินนำหน้าโกเลมหรือเปล่าโอเคแบบนี้ก็สวยนะเพราะว่าวันคิลี่มันเดินมาปั่นฝั่งนี้นะถ้ามัน วิ่งไปฝั่งนี้มันจะวิ่งเร็วกว่าโกเลมนะจะทำให้มันโดนปืนยิงตายไปหมดก่อนนะ ตอนนี้เขาเหลือปืนอยู่ปืนใหญ่แคนนอนปืนป้อมพ่อมด ป้อมธนู แล้วก็โกเลมเราตัวนี้น่าจะทนไหว มีถึง2ตัวเลยด้วยซ้ำนะซ้อนกันอยู่เป็นตัวใหญ่นะครับ โอเคส่วนวันคิลี่เราเหลือแค่2นะโอ้เหลือ1แล้วโดนกับดักสปริงดีดออกไปนะครับ แต่ว่าโกเลมก็ เหมือนจะไม่ไหวอยู่นะมันจะแตกเป็น4ตัวแล้วนะตอนนี้ โอเคแตกเป็น3ตัวนะตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง อาจจะไม่ได้3ดาวนะ เพราะเดี๋ยวจะโดนป้อมระเบิดมันโยนใส่รัวๆนะตอนนี้ แล้วก็มีตัวถ่วงเวลาอย่าง ป้อมป้องกันอันนี้นะ เป็น ป้อมคลังเก็บทองนะเลือดมันเยอะนะ โอ้3ดาวมานะ แจ๋วแจ๋วนะสำหรับสูตรนี้นะครับ เล่นได้นะ สำหรับใครที่อัปเกรดฮีโร่นะ ก็มาลองเล่นสูตรนี้กันได้นะ มัน สามารถที่จะ3ดาวบ้านที่ไม่ตันได้ไม่ยากนะ แล้วก็ โอกาสที่จะ2ดาวมีอยู่แล้วนะ ถ้าเราโจมตีแบบผมนะ เน้นเข้าฝั่งที่มีปราสาทแคนแล้วก็กำจัดทหารแคลนเขานะ กระโดดทะลวงเข้าไปในบ้านแล้วก็ใช้วันคิลี่เข้าไป จากนั้นบูทด้วยน้ำยาม่วงที่บ้านยังไงบ้านแตกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สูตรนี้ไม่กลัวผู้กล้านะ วันคิลี่สามารถปั่นผู้กล้าตายภายในเสี้ยววินะ โอเค เดี๋ยวผมมาให้ดูนะว่าผมลงยังไงนะ แต่สำหรับสูตรนี้นะมันค่อนข้างที่จะผิดแผนเรานิดนึงนะ เพราะว่าเราลง ไม่ได้เป็นตามรูปแบบเรานะ มันอาจจะทำให้การลงมันยังไงล่ะ มันค่อนข้างฉุกละหุกนะ มันก็ มีทั้งข้อดีข้อเสียนะสำหรับการลงปราสาทแคนไปด้านนอกแบบนี้นะ แต่ถ้าเรามี Archer Queen มานั้นยังไง ถือว่าเป็นข้อเสียนะ เพราะว่ามันอยู่ ตื้นเกินไปนั่นเองนะ ถ้าผมเข้าทางด้านนี้กว่าที่จะมาเจอปราสาทแคนผมคิดว่า มันอาจจะไม่ดีนะ อาจจะเราโดนปราสาทแคนเขาเป่าตายข้างในนะ อาจจะพ่อมดเรามันมากำจัดมังกรไม่ได้นะ มันอาจจะโดนป้อมอื่นยิงหรือมันไปยิงป้อมอะไรอื่นอยู่นั่นเองผมเลยเลือกที่จะเข้าทางด้านที่มีปราสาทแคนไปเลยแล้วกัน โดยผมเลือกลงโกเลมไปก่อนนะ แล้วก็ตามด้วย พ่อมดนะ4ตัวนะ แต่ว่าผมลงเล็มขอบฝั่งละ2นะ ฝั่งละ1นะ เป็นซ้ายขวานะ เขาเอากระต๊อบช่างไว้ข้างนอกนะ แล้วผมจะลงน้ำยาพิษสโลไปนะ ให้โกเลมเป็นตัวแทงรับ damage นะ แล้วก็ลงน้ำยาแช่แข็งแช่เข้าไปนะ แล้วเดี๋ยวผมจะลงน้ำยาม่วง boost ให้ พ่อมดเรานะ ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็โจมตีแรงขึ้นเพื่อให้มันกำจัดทหารแคนไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วผมก็ไม่รอช้าแล้วผมลงนักระเบิดกำแพง ตามเข้าไปหมดเลยนะ เนื่องจากตรงนี้ได้รับผล boost ยาม่วงด้วย มันจะทำให้กำแพงแตกไปถึง2ชั้นเลยเนาะ นี่นะกำแพงก็แตกไปถึง2ชั้นเลยนะ จากนั้นผมก็ลงโกเลมตัวที่2ตามไปนะ ก็ปราสาทแคนเขาตายไปแล้วนะอันนี้โกเลมมันเจ็บหนักเพราะมันโดนทั้งปราสาทแคนนะ แล้วก็โดน Archer Queen ค่อยๆยิงนะแล้วก็ลงปลาหินเข้าไปลงพ่อมดเข้าไปนะ เหลือไว้2ตัวนะ แล้วก็ลงวันคิริกตามเข้าไปให้หมดนะแล้วผมก็จะเดี๋ยวจะลงน้ำยาฮิวนะ ก่อนเดี๋ยวลงน้ำยากระโดดเข้าไปที่บ้านนะ แล้วลงน้ำยาฮิวไปตรงนี้นะ เนื่องจากช่วงแรกอาจจะยังไม่ต้องรีบลงน้ำยาฮิวก็ได้นะ เพราะว่าวันคิริเรามันสามารถทนรับ damage ได้อยู่ช่วงหนึ่งนะ แต่ก็ระวังไว้ด้วยนะ อาจจะเจอระเบิดคู่นะ ก็เลือกลงดีๆนะ ผมก็เลือกลงน้ำยาฮิวตรงนี้นะ มันจะได้รีเลือดกลับขึ้นมานะ แล้วเดี๋ยวลงยาม่วงตรงบ้านก็ เสร็จสมบูรณ์นะ ได้บ้านแตกได้2ดาวนี้เราก็มาลุ้น3ดาวเอานะ มันก็อย่างที่เห็นนะก็3ดาวได้นะ แต่ก็ค่อนข้างฉิวเฉียดเลยนะ เพราะว่า อาจผิดแผนนิดนึงนะ เนื่องจาก ยังไงล่ะ ไอปราสาท clan มันไว้แบบตื้นๆแบบนี้นะบางทีผมก็ไม่ค่อยชอบนะ ถ้าไม่มีฮีโร่มานะ <laughs> แต่ถ้ามีฮีโร่มาผมจะชอบนะ เพราะว่ามันกำจัดได้ง่ายนะ โอเคนะ ก็โจมตีไปได้ 2 ดาบ ได้มา 4 ดาวนะ ก็ถือว่าสวยนะ ตอนนี้ clan ผมโจมตีไป 39 ดาบนะ ได้มา 94 ดาวนะ ส่วนของเขาโจมตีมา 42 ดาบ ได้มา 77 ดาวนะ ภาพรวมเราค่อนข้างที่จะมีชัยไปกว่า clan เขานะ แต่ก็เดี๋ยวมาตัดสินกันช่วงสุดท้ายนะ ตอนนี้ clan ผมก็ชนะมารัวๆนะ เนื่องจากอาจจะเจอ clan ที่เขาไม่ค่อยสามัคคีกันนะ มาตีกันไม่ครบประมาณนี้นะ โอเคนะ หลังที่ช่วงเมื่อ ช่วงเย็นหรือเปล่านะ ตอนที่ rank นี่มันรีนะ ที่มันอัปเดต rank นะสำหรับ rank นี้เข้ามานะ ความจริงเราจะต้องได้ค่าประสบการณ์ clan นะ ของผมก็ควรที่จะได้ขึ้นมา 10 แต้มนะ แต่ว่ามันเป็น bug นะ ไม่ทำให้ทุก clan น่าจะเจอเหมือนกันหมดนะ คือ ค่าประสบการณ์ clan จากที่มีของผมจำได้ว่ามีประมาณ 2,900 ถึง 3,000 นะจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้นะ มันกลายเป็นโดน reset เหลือศูนย์นะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ได้แจ้งไปทาง support แล้วนะ ก็คือแจ้งไปตรงนี้นะ ความช่วยเหลือสนับสนุนขั้นสูงนะ ก็มันเป็นระบบอัตโนมัตินะ แต่ว่าก็ได้แจ้ง ไปในเพจ Clash of Clans Thailand นะเขาก็ได้ทราบปัญหาแล้วนะ อาจจะเป็น bug นะ เดี๋ยวก็ต้องรอเขาแก้ไขนะว่ามันจะเป็นยังไง เขาจะให้ค่าประสบการณ์เราคืนมาหรือเปล่านะ เพราะว่า 3,000 นี่ก็วอกันเป็น10 รอบเลยนะ ก็เยอะอยู่นะ <laughs> ถ้าไม่ได้มานี่ก็ซิดอยู่นะ โอเคนะ สำหรับว่ากลางคืนก็ไม่ได้ปล้นนะผมอาจจะมาปล้นไปบ้างช่วงว่างๆนะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะตอนนี้ อาจจะมีอัปเกรดทหารไปหน่อยนะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะ ยังไงรับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องให้กันหน่อยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part ถัดไปพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงตรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ